เฮ้ยแย่แล้วคุณป้าคนนั้นเขาก็เป็นซอมบี้
ทำไงดีอะคะ
มานี่เร็วมานี่หนีก่อนอุ้ยโหมาทางนี้มาทางนี้ฮึบ เอา แย่แล้วอ่ะ แย่แล้วทำยังไงดี ไปหลบอยู่ข้างหลังพี่ก่อนนะมานี
เขาเข้ามาแล้วอะค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอกจะจัดการเองนะ
ทำไงดีอะคะ
พี่เอกไม่อยากใช้เจ้านี่เลยแต่มันจำเป็นต้องใช้ ตอนนี้เราโดนล้อมไว้3ทางแล้วอะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหัวหน้าครับผมบอกว่าให้หยุดเจ๊ด้วยคุณป้าด้วยหยุดเดี๋ยวนี้ผมไม่อยากทำแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีมานี่หลบไปอยู่ข้างหลัง
หนูกลัวมากเลยอะค่ะ
ให้ พี่เอกทำไงดีอะเขาล้อมเราหมดทุกทางเลยนะ ใจเย็นๆก่อนทั้งสองคนเขายังไม่ได้เข้ามาเต็มๆเดี๋ยวพี่เอกจะพยายามขวางไว้ให้นะ ไม่พี่เอกตัดสินใจยิงพวกเขาไม่ได้จริงๆเฮ้เฮ้เฮ้เป็นยังไงล่ะพวกนายฉันเป็นหัวหน้าที่เก่งจริงๆใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันจะอยู่เฝ้าป้อมให้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวเธอไปเฝ้าตรงนู้นนะ ช่วยด้วย
เฮ้ยแย่แล้วมาแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วใครเป็นคนยิงเนี่ย3คนเลย โห แม่นชะมัด ใครกันนะ ที่เข้ามาช่วยชีวิตพวกเราไว้ เดี๋ยวก่อน คนคนนั้น คุ้นมากเลยนะเนี่ย ใช่แล้วต้องเป็นอาจารย์ใหญ่ของเราแน่ๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะได้เจอคนที่คุ้นเคยขนาดนี้แถมมาช่วยชีวิตเราไว้ด้วย อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ นี่ผมเองครับผม เอาว่ายังไงล่ะดีนะเนี่ยที่ฉันผ่านมาทางนี้พอดีไม่อย่างนั้นพวกเธอละก็ ลงไปนอนเฝ้ามะม่วงแล้วนะเนี่ย ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ใหญ่ โห อาจารย์ใหญ่สุดยอดไปเลยอะ ว่าแต่ว่าอาจารย์ใหญ่เอาชุดนี้มาจากไหนเหรอครับ แล้วก็ปืนนี่อีก โหสุดยอดไปเลยเนี่ยอาจารย์ใหญ่ เอานะเอานะไม่ต้องชมยังไงฉันก็เป็นนักแม่นปืนเหรียญทองโอลิมปิกอยู่แล้วนะ ส่วนชุดกับปืนเนี่ยฉันเตรียมเอาไว้ในห้องทำงานเก็บไว้ในกระเป๋าเผื่อมีเหตุฉุกเฉินกับเมืองซากุระฉันจะได้เอามาใช้ทันไม่คิดว่าจะได้ใช้ ซะอย่างไง ในเมืองนี้นะคนส่วนใหญ่ที่ฉันช่วยเอาไว้น่ะ ก็ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วล่ะตอนนี้ฉันตามช่วยคนในเมืองอยู่นะทุกคนน่ะ
คือว่าหนูขอถามคุณลุงผอ.หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะมีอะไรหนูก็ถามมาได้เลยนะ
คือว่าหนูตามหาพี่จอร์จพี่ชายของหนูอยู่อะค่ะ คุณลุงผอ.เห็นพี่ชายของหนูหรือเปล่าคะ
ใช่ครับพี่ชายของเขาอ่ะผอ.เจอบ้างหรือเปล่าครับ ฉันว่าไม่เจอนะแต่ก็สบายใจได้เพราะยังไม่เห็นว่าเป็นซอมบี้เหมือนกันเนาะ
พี่ชายของหนูจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวเราออกตามหาพี่ชายของมานีกันดีกว่าแต่ว่าท่านผอ.ครับผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมสงสัยน่ะก็คือสิ่งนี้นะครับผอ.คนอื่นๆน่ะไปไหนกันหมดแล้วครับอีกอย่างผมเห็นแค่ผอ.กับน้องมานีแค่2คนเท่านั้นเองที่เหลือก็กลายเป็นซอมบี้กันไปหมด คนอื่นน่ะเหรอ ฉันน่ะช่วยเหลือได้แค่บางคนเท่านั้นแหละ บางคนเหรอครับผอ.งั้นเรื่องที่2นะครับ ทำไมซอมบี้ถึงไม่เดินอยู่ด้านบนนี้เลยล่ะครับผมเห็นเดินอยู่แค่ด้านล่างกับในเมืองเท่านั้นเองอะครับผอ.ก็เพราะว่าในเมืองมันเกิดอุบัติเหตุไงรถมันชนแล้วมันกันไว้ ซอมบี้ก็เลยเดินข้ามรถไม่ได้ เราจะไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับผอ.ใช่แล้วแหละ ฉันอ้อมมาจากทางด้านหลังโรงพยาบาล เดี๋ยวฉันน่ะจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นอีก ส่วนนายอะเนาะ ก็แวะไปที่โรงพยาบาล แล้วก็เอายามาให้เยอะที่สุดแล้วกัน แล้วฉันจะไปรอที่โรงเรียนเนาะ ให้ผมแวะเอายาที่โรงพยาบาล ไปให้อาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ นายเข้าไปทางด้านหน้าแล้วกันเนาะ จากนั้นก็เอายาจากห้องพยาบาลในโรงพยาบาลออกมา แล้วไปเจอกันที่โรงเรียนนะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันนะครับอาจารย์ใหญ่ ไปซะแล้ว ตอนนี้เรามาถึงหลังโรงพยาบาลแล้วนะมานี เดี๋ยวพี่จะต้องแวะเข้าไปเอายารักษาโรคข้างในก่อนนะ
แต่ว่ามานีกลัวมากๆเลยนะคะ จะมีตัวพวกนั้นอยู่หรือเปล่าอะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าไปข้างใน เราก็จะไม่ได้ยารักษาโรค มันอาจจะจำเป็นในอนาคตก็ได้นะมานี
มานีกลัวมากเลยนะคะ
มานีเดินตามพี่มานะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องขอปล่อยมือหนูก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ พี่อาจจะต้องชักอาวุธ เดี๋ยวจะไม่ถนัดนะ
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กฉันกลัวมากเลยอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ทำเสียงเบาๆเข้าไว้ก็ไม่เป็นไรแล้ว อีกอย่างอ่ะ พี่เอกก็พึ่งพาได้หรอกนะ
จริงเหรอ
จริงดิ เงียบๆนะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะมานีกลัว
แย่แล้ว นั่นมัน เฮ้ย นั่นมันซอมบี้หมอกับพยาบาลนี่นะ แล้วนั่นใครหลบอยู่ข้างหลังกันน่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยครับช่วยด้วย
อยู่ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเดี๋ยวนี้แหละ หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ คุณหมอกับคุณพยาบาล ผมบอกว่าให้หยุดยังไงเล่า
น่ากลัว
แย่แล้ว พวกนี้ไม่ฟังอะไรเราพูดเลย
มานีกลัว ทำไงดี ปุ๊กปิ๊กฉันกลัว
ใจเย็นๆก่อน พี่เอกก็ยิง พี่เอกก็ยิงเหมือนที่ผอ.บอกเลยดิ ฮะ เอางั้นนะปุ๊กปิ๊ก เฮ้ย ขอโทษด้วยนะทุกคน
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยผมออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมกำลังไปครับ
ช่วยด้วยครับ
อ้าว นั่นรองอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่เหรอครับนั่นน่ะ
ช่วยผมด้วยครับ ถ้าไม่ได้คุณแล้วก็ผมคงแย่แน่นอนเลยผมติดอยู่ตรงนี้อยู่2 วันแล้วอ่ะ
แล้วตอนแรกผมออกมาไม่เห็นเจอเลยฮะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรารีบเอายาแล้วก็ไปที่โรงเรียนกันดีกว่านะครับ
ยางั้นเหรอ ดูเหมือนว่ายาจะมีอยู่ในห้องนี้นะครับ
งั้นเราก็เข้าไปเอายาในห้องนี้เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าครับรองอาจารย์ใหญ่
ยังมีคนเหลือรอดชีวิตอยู่เหรอครับตอนเนี้ย
เมื่อกี้ผมเจออาจารย์ใหญ่มาครับเท่มากเลยนะเขาช่วยพวกผมไว้ด้วย
อาจารย์ใหญ่งั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับว่าแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยรองอาจารย์ใหญ่ไปทดลองอะไรอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ คือว่า พี่เอกคะ